ครับวันนี้นับว่าเป็นวันที่เป็นมงคลยิ่งของคณะสงฆ์ภาคสอง นั่นก็คือพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชธีราภรณ์ รองเจ้าคณะภาคสอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวชิระธีราภรณ์ นำความปลาบปลื้มใจดีใจมาสู่คณะสงฆ์ภาคสองตลอดถึง พุทธศาสนิกชน ในเขตโดยเฉพาะในเขตจังหวัดสระบุรี ซึ่งพระเดชพระคุณเป็นเจ้าวาดวัดพระพุทธฉาย ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสระบุรีแห่งหนึ่ง ดังนั้นในวันนี้ จะมีพิธี ต้อนรับ พระราชาคณะชั้นเทพที่วัดพระพุทธฉายแห่งนี้ ในนาม คณะสงฆ์ตลอดถึงพุทธศาสนิกชน ก็มาร่วมแสดง ความ ยินดีนั่นก็คือมาแสดงออก ถึงความ เคารพศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระธีราภรณ์ ก็ขอให้ เราท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็น ศิษยานุศิษย์มีความเคารพนับถือ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาร่วมกันถวายกำลังใจแด่พระเดชพระคุณ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านได้รับภาระหน้าที่เป็นรองเจ้าคณะภาคสอง สนองงานช่วยงานในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิมงคล เจ้าวาดวัดสระเกศเจ้าคณะภาคสอง มาเป็นเวลาหลายปี นะได้ช่วยกันรับภาระธุระงานพระศาสนาเป็นกำลังสำคัญของคณะสงฆ์ภาคสอง ช่วยดูแลเรื่องงานการศึกษาของคณะสงฆ์ภาคสอง งานการศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีตลอดถึงงานอื่นๆตลอดถึงการแก้ไขข้อขัดข้องงานคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้นพระเดชพระคุณมีส่วนสำคัญดังนั้น ในปีมหามงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบเจ็ดสิบสองพรรษา หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาจึงถือว่าเป็นมงคลยิ่งเป็นกำลังใจอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณได้ รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ในปีนี้ก็ขออนุโมทนา กับศิษยานุศิษย์ญาติโยมทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณคณะสงฆ์ทุกรูปที่มาร่วมงานกันในวันนี้ขออนุโมทนาขอบคุณสาธุ